สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้แม่ปานจะพามาบำรุงต้นบอนสีของเรานะคะทำให้สีสวยสดนะคะ แล้วก็บำรุงต้นให้เขาแข็งแรงค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าทำยังไงแบบไหนไปดูกันเลยค่ะ ค่ะอุปกรณ์ก็จะมีสามอย่างนี้นะคะ มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี้จะไม่ได้ทำให้ดูนะคะ คลิกไปดูใต้ลิงก์คลิปเก่าๆได้เลยนะคะ วันนี้แม่ปานจะไม่ได้ทำให้ดูค่ะ แล้วก็ไข่นะคะ ไข่หนึ่งฟอง น้ำซาวข้าวประมาณสองลิตรค่ะ แล้วก็น้ำเปล่าห้าลิตรนะคะ จุลินทรีย์นี้ก็ประโยชน์เขาเยอะเลยนะคะ ก็บำรุงดินได้ด้วยนะคะ แล้วก็ไล่แมลงได้ด้วยค่ะ ทำให้ลำต้นแข็งแรง ใบใหญ่ด้วยนะคะ ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี้แหละค่ะ ต่อมา ไข่หนึ่งฟอง ไข่นี้ก็ ไปบำรุงซ่อมแซมต้นไม้ที่ของเราสึกหรอนะคะ บำรุงได้นะคะ ไข่ค่ะ ทำให้สีสวยสดได้ด้วยค่ะ คือไข่นะคะ เขาก็จะมีแคลเซียมสูงนะคะ มีโปรตีนเยอะเลยนะคะ แม่ปานจะใส่วันนี้ค่ะ แล้วก็น้ำซาวข้าว น้ำซาวข้าวนี้ก็จะมีวิตามินบี มีธาตุเหล็ก เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ทำให้ลำต้นแข็งแรงนะคะ ใบใหญ่ใบเขียวค่ะ สามอย่างนี้นะคะ และแม่ปานก็จะใส่เลยนะคะ ตีไข่ก่อนค่ะ แม่ปานลงมือตีไข่ก่อนนะคะ ค่ะ แล้วเราก็มาลงมือตีไข่เลยค่ะ เปลือกไข่เราอย่าทิ้งนะคะ มีประโยชน์ค่ะ เปลือกไข่ เอาไปโรยกับโคนต้นไม้ได้ค่ะ แล้วเราก็ตีไข่เลยค่ะ ตีให้ละเอียดเลยนะคะ เร่งสีกัดสีได้นะคะ ไข่โปรตีนเยอะค่ะ แล้วเราก็ใส่กับน้ำซาวข้าวเลยค่ะ เทลงไปเลยนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแม่ปานจะใส่ห้าช้อนโต๊ะนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วเราก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ กลิ่นเขาจะแรงมากเลยค่ะ ยิ่งหมักไว้นานยิ่งดีนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง และเราก็จะเทใส่ผสมกับน้ำห้าลิตรค่ะ แม่ปานจะเทใส่ผสมกับน้ำห้าลิตรเลยนะคะ เอาไปรดกับต้นบอนสีของเราได้เลยค่ะ ค่ะ ต้นบอนสีของแม่ปานช้างเผือกใบบัวนะคะ สีอย่างแจ่มเลยค่ะ คุณผู้ชมเห็นไหมคะ สีสดใสมากเลยค่ะ นี่ใบใหม่ออกมานะคะ จัดจ้าน สีแจ่มจริงๆเลยค่ะ สวยมากเลยค่ะ สีเด่นชัดเจนด้วยค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะออกมาใหม่นะคะ สีสวยมากเลยค่ะ ลำก้านลำต้นเขาก็แข็งแรงนะคะ ลำต้นก้านเขาใหญ่มากค่ะ เจ้ากรุงไกเซอร์นะคะ ดูก้านเขาค่ะ ใหญ่มากเลย คุณผู้ชมเห็นไหมคะ ก้านเขา ใหญ่มากเลยค่ะ เห็นไหมคะ แตกหลอดออกมาอีกแล้วสองหลอดนะคะเนี่ย สองหลอดเลย สมาชิกใหม่ค่ะ สวยมากค่ะ สีสันสดใสมากจริงๆเลยค่ะ บอนสีของแม่ปานนะคะ เดี๋ยวแม่ปานก็จะมาลดเลยค่ะ ลดเลยนะคะ ลดเลย ช้างเผือกใบบัวก็ลดเลยค่ะ ลดได้เลย พี่เหนาเราก็ลดเลยค่ะ ลดได้เลยนะคะ ดูสีเขาค่ะ สวยมากเลยค่ะ สีขาวลายเด่นชัดเจนเลยค่ะ สีโดดเด่นมากเลยค่ะ นี่จะนี่ก็เจ้ากรุงไกเซอร์นะคะ ลดได้เลยค่ะ เห็นไหม เขาแตกหลอดออกมาอีกแล้วค่ะ กำลังงามนะคะ สตรอเบอรี่สตาร์แล้วก็ลดได้เลยค่ะ ลูกไม้ป่าก้านดำนะคะ ลดเลย ทับทิมสีชมพูค่ะ สวยมากเลยค่ะ ออกมาได้สี่ใบแล้วนะคะ เราก็ลดได้เลยค่ะ สูตรนี้ลดได้เลยนะคะ สีสันสดใสโดดเด่นค่ะ ตัวนี้ก็กวนอูนะคะ แม่ปางขยายเขาค่ะ เห็นไหมคะ ขยายเขาไว้ แม่ปางก็จะลดเลยค่ะ ลดเลย เดี๋ยวเขากำลังแตกนะคะ แตกหน่อออกมาค่ะ นี่ก็ใช่ค่ะ นกกระทาค่ะ ชายชนแผลงนะคะ ลดได้เลย ออม ออมชมพูเราก็ลดได้ค่ะ ลดได้เลย ลดหมดทุกกระถางเลยนะคะ ร่อนทองก็ได้ใบใหม่มาแล้วอีก อีกใบหนึ่งนะคะ ลดเลยค่ะ บัวแดงของเรานะคะ กำลังงามนะคะ เป็นพุ่มใหญ่เลยค่ะ ลดเลย ค่ะเพื่อนๆ เป็นยังไงคะ บอนสีของแม่ปานมีแต่สวยๆค่ะ คุณผู้ชมก็ลองนำเอาไปใช้ดูนะคะ ได้ผลจริงนะคะ บอนสีของเราจะได้สีสวยสดนะคะ ลายโดดเด่นชัดเจนค่ะ ลำต้นใหญ่แข็งแรงด้วยนะคะ ค่ะ แม่ปานก็ขอขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ค่ะ คลิปนี้คงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ค่ะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ผักบุ้ง Channel ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ